ทะเล่อทะล่าพาชิมวันนี้จะพาไปที่ร้านลับที่ระยองนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่เพระยองค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านเฮียหมูนะคะ มุ่งหน้าสู่เพค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพรักห้าค่ะ ถ้าใคร search Google แล้วถามหาร้านอร่อยที่ระยองนะคะ ร้านเฮียหมูจะขึ้นเป็นอันดับ top five เลยค่ะ ทางเข้าค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะคะ สมกับเป็นร้านลับจริงๆค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เมนูเด็ดก็คือเมนูที่ขึ้นกระดานเอาไว้นะคะ แต่จะว่าไปแล้วก็คือเด็ดทุกเมนูค่ะ สั่งได้เลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ของดีของฝากของระยองก็มีที่ร้านนี้นะคะ สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนทางบ้านได้ค่ะ มาดูหน้าตาของอาหารนะคะ นี่คือน้ำพริกไข่ปูค่ะ หมึกไข่คั่วหวานค่ะ ผัดฉ่าทะเลค่ะ หอยจ้อค่ะ แล้วก็ทอดมันกุ้งค่ะ และสุดท้ายคือต้มยำปลาเก๋าค่ะ อาหารที่นี่ถือว่ารสชาติเด็ดนะคะ จานไหนที่ต้องเผ็ดก็เผ็ดจัดจ้านค่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็มมาครบทุกรสชาติเลยนะคะ ร้านเฮียหมูนี่ถือว่าเป็นร้านลับ ร้านอร่อย ร้านเด็ดของระยองค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูได้จากหน้าตาของสาวๆนะคะ เคี้ยวกันแก้มตุ๋ยเลยค่ะ ไม่ค่อยพูดค่อยคุยกันเลยค่ะ ก้มหน้าก้มตาทานกันอย่างอร่อยอร่อย นี่คือผนังการันตีความอร่อยของร้านเฮียหมูนะคะ มีคนดังมาเยี่ยมชิมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เต็มผนังเลยค่ะ อยากเห็นหน้าเฮียหมูแล้วใช่ไหมคะ นี่ไงคะ เฮียหมูสุดหล่อ คนที่ปรุงอาหารอร่อยๆให้เราทานค่ะ ส่วนเจ้านี่ไม่ใช่นะคะ เขาชื่อว่าตุ้ยนุ้ยค่ะ เป็นสุนัขตัวแสบประจำร้านค่ะ แสบจนโดนขังเอาไว้ที่ท้ายรถค่ะ เพราะว่าคอยมาขออาหารทานอยู่เรื่อยเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับมื้อนี้นะคะ ลงไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจจะทานร้านอาหารอร่อยๆ ตามรอยทะเล่อทะล่านะคะ ก็ขอแนะนำค่ะ ร้านเฮียหมูร้านลับมุมอร่อยของจังหวัดระยองค่ะ เข้ามาที่เพจนะคะ แล้วก็มาตามแผนที่ทาง Google บอกเลยค่ะ ซับซ้อนหน่อยแต่หาไม่ยากนะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ